สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวนาจะพามาทำต้มน้ำปลาร้าใส่ส้มตำเด้อค่ะ สาวนาก็สิใส่น้ำปลาร้าตอนเนี่ยค่ะ มีตัวนำเนี่ย1 กิโลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเฉยๆ1 กิโลค่ะ สำหรับใส่ต้มเขาก็จะมีกระถิน1กำค่ะ ใบม่อน1กำ ใบเตย1กำ น้ำกระเทียมดอง1ถุงค่ะ กะปิค่ะกะปิ1กระปุกน้อยเนี่ยจ้ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณ200กรัมจ้ะ แล้วก็ผงนัวประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ มักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า
ค่ะ แล้วเราก็ใส่ปลาร้า2ถุงลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ แม่ไม่ชอบเค็มมากค่ะ แม่จะใส่น้ำเปล่าไปขวดเล็กค่ะ ค่ะ แล้วก็มีใบกระถิน มีใบหม่อน แล้วก็ใบเตยค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ พอครบประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองปลาร้ากันค่ะ แล้วก็เศษนี้ออกทิ้งไปนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ น้ำปลาร้าประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะ มาปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ประมาณ200กรัมค่ะ กะปิค่ะ กะปิ1กระปุกเล็กค่ะ ผงนัวค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ชอบมากก็ใส่มากค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลาย ตาลปี๊บกับกะปิละลายค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับ สูตรต้มน้ำปลาร้าฉบับสาวนาค่ะ เนื้อก็พอต้มเสร็จแล้วนะคะ สีของน้ำปลาร้าเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวนาพาแซ่บ แน่เด้อจ้า เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ